อืม
Last player standing.
ผมรู้ว่าในแรมตัวหนึ่งครับ
One enemy remaining.
แรมแรม
ไหนคือแรม
30 seconds left.
มันคือแรมไม่ใช่เหรอ
อันนี้อ่ะไม่ใช่ห้องน้ำอ่ะ
ไม่ใช่
ห้องน้ำมันทางเข้า
นี่ ไม่มีเฉยๆเนี่ย
10 seconds left.
ไม่วางโคตรหยามอ่ะ
Spike planted.
เอ้ยกดผิดกดผิด
ว้าว
โอ้ยคุณโทษครับ
Satchel out.
โอ้ยเต็มเลย เด็กกู โอ้อีกแล้วไอ้เชี่ยเคโอ มาแล้ว
อ่า
Spike down B.
อยากรู้เลยมึงละ
Nightmare's over. Grenade.
One enemy remaining.
เคโออยู่ในหน้าต่าง
นั่นน่ะ
เฮ้ย
กูถือ skill E ไม่วิ่งออกมาไอ้สัตว์
มีใคร
Enemy down.
ไอเคโออยู่หน้าต่างเคโออยู่หน้าต่าง
One enemy remaining.
Three for me. My ult's ready.
Last player standing.
เดี๋ยวเอ้ย
ไหนอยู่ไหน
ใช่
ยาวแล้ว
นี่เหรอ
อืม
เสีย
รีโหลดก่อนไอ้
เล่นเชิงวะ แพ้มันว่ะ ไปดิ
ไปไหนอะ ระวังนะ
เต้ thank you
ไปไหน มีกลับปะ วันตีเข้าปะ
โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์
Satchel out.
ติดว่ะ
Last player standing.
เข้าหลังเข้า
เตะแล้ว
Satchel out. Satchel out.
80 Cypher 80
หลังไซส์หลังไซส์
Three for me.
ดูตัวเองดูตัวเอง
เฮ้ย
One enemy remaining.
โอ้ยตัวเดียวจะเอ็ดแล้วปะเต้ <laughs> ทำยี่ได้ไงโอเคเอา
เก็บว่า
ไม่กูไม่ได้เก็บ
แล้วใครเก็บ อยู่นี่อยู่นี่
Cutting their vision.
ถอยถอย
Face your fear.
โอ้ย แผนเลยปะเต้ปะเต้แผน
โปเต้แผนเลยโปเต้
มันได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น
I'll bring them down.
One enemy remaining.
น่าสงสารเลย
หูหนวกเลยครับ
Find you.
นี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เดี๋ยวรอให้
80 80สวยสวย
Satchel out. Satchel out.
อ๋อกดผิดไอ้เหี้ยพี่จะกด E
มีปะ
เออมัน พอบอเซอร์เป็นยิงแล้ว
One enemy remaining.
โอ้
Still here, amigo.
พาลุ
เออฝีมือ
ตามให้อย่างนั้น
มึงว่าใคร เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
Bring them down.
โปเต้ฮิวมีฮิวมี
For you.
โปเต้
Where are you? Bring them down. Grenade! Wall raised. Bomb buddy out.
เดี๋ยวเรา
วายไฟต้องเดินอะไรอ่ะ ผมเข้าไง
มุมใหม่มุมใหม่
อ๋อโดนยิงหัวแตกไอ้สัตว์
Planted. Enemy spotted.
โอ้ย
One enemy remaining.
Grenade!
Out of charges.
ทำไมทุกคนแบกจังเลยครับ
ขอบคุณครับ
อู้
Spike down B.
จะเป็นให้ของมังกร
30 seconds left. One enemy remaining.
ไม่เป็นไรเกือบตายผมเกือบตายผมเกือบตาย
Grenade!
เออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
Bomb buddy out.
มีคนวับมามีคนวับมา
เราไปดิ
เอหมดเอหมด
โอ้โห78
I know exactly where you are.
โลเฟโลเฟอยู่แล้ว ขอบไซเฟอร์
อยู่ล้ำหมดเลยอยู่ล้ำหมดเลย
One enemy remaining. Spike down A.
Satchel out.
เฟโลเลย
ไปตัวเอง
I'm still here, amigo.
เป็นไงเฟรมเท่ากับเลน่าละ
เฮ้ยมาว่ะ โปเต้ถอยมาเลย
มันไปเข้าเหี้ยอะไรห้องน้ำที่เดียวอะ
Spike down A.
มันกดเยี่ยวหรือเปล่า
เออ
One enemy remaining.
อ้าวอยู่แล้วเหรอหรือว่าไง
ไอชิคโอ
Last player standing.
ตัวเดียวตัวเดียวโลโลโล62 62เอ้ย66
มีโอกาสได้เป็นวิธียิงเลยกู
โอเค
วางแล้วปะ
ยัง
2 เม็ด2 เม็ดตาย โอ้เม็ดเดียวอะเอาเอ้ยแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน กลับไปกลับไป
ไหนอะ
นี่นี่พื้นพื้นพื้นเออ นี่แอคแอค
ไอ้เหี้ยแม่งเอาจริงแน่นอน
บีลอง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 
One enemy remaining.
เอามัน
เอจีแจ้งเตือน
เยี่ยม
Defenders win.
Well done.
Well, one play one more placement game to review your match rank.
กู 391เลยเหรอ
But that's alright. Hush.